คือบรรยากาศใน กรุงปอมเปอีนะคะ
ว่าอิตาลีก็เปิดเมืองแล้วนะคะ ใครที่มี Green Pass นี่มาเที่ยวประเทศของเขาได้เลยนะคะ
เป็นก้อนหินเห็นไหมคะ ก้อนหินจะแยกออกจากกันนะคะ เพราะว่าสมัยนั้นการ
คมนาคมของเขาเนี่ยจะใช้รถม้านะคะ
เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นอย่างนี้ ที่อยู่อาศัยของประชาชนในเมืองเขา Back to Sorrento ค่ะ วิสุเวียสค่ะ ที่ถล่มปอม
ไปอีราบเป็นหน้ากลองเห็นไหมคะ คนเดินแหล่งช้อปปิ้ง ของที่ระลึกต่างๆของเมืองโซเรนโตนะคะ มีเหล้ามะนาวชนิดต่างๆเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย ค่ะแล้วให้ชิมนะคะตบท้ายรายการด้วยเหล้าลิมอนเชลโลค่ะโอ้โห
นี่คือโทนีโน่นะคะ เจ้าของร้านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ร้าน Leone Rosso นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน อยากรู้อยากเห็นอิตาลีนะคะ เจอกันมาอีกแล้วเลยนะ รู้ไหมวันนี้จะพาทุกท่านไปชมอะไร ปอมเปอีค่ะ ทุกท่านจะเห็นมี tourist นะคะ เป็นกลุ่มๆค่ะ เพราะว่าอิตาลีก็เปิดเมืองแล้วนะคะ ใครที่มี Green Pass นี่มาเที่ยวประเทศของเขาได้เลยนะคะ อันตรงนี้ก็คือถนนเส้น main นะคะ ถนนเส้นหลักนะคะ เนี่ยสองฝากฝั่งก็จะเป็น ตึกรามบ้านช่องนะคะ แต่ก่อนนั้นเมืองปอมเปอีเป็นเมืองตากอากาศของชาวโรมันนะคะ อยู่ห่างจากฐานของภูเขาไฟวิสุเวียสเพียงแค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้น ชาวโรมันผู้มั่งคั่งจะมาสร้างวิลล่าสำหรับการพักผ่อนชมวิวนะคะทำให้เมืองปอมเปเอเนี่ยกลายเป็นเมืองที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คน คาดกันว่าประมาณ 20,000 กว่าคนนะคะ มีการสร้างอาคารบ้านเรือน มีตลาด มีร้านค้า มีวิหารไว้บูชาเทพเจ้า รวมทั้งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจต่างๆ เช่นโรงอาบน้ำ โรงละครกลางแจ้ง มีหอนางโลมด้วยนะคะ เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเมืองไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือก็คือ ในวันที่ 24 สิงหาคมนะคะ คศ 79 ภูเขาไฟวิสุเวียสได้ปะทุขึ้นมานะคะนำเถ้าถ่านลาวาหินไฟ พุ่งเข้าใส่เมืองปอมเปอีในตอนบ่ายนะคะ มีผู้บันทึกเหตุการณ์ว่าภูเขาไฟวิสุเวียสได้ระเบิดทำเอาควันไฟคละคลุ้งไปทั่วท้องฟ้า ทั้งบริเวณนั้นปกคลุมไปด้วยฝุ่นสีดำของเขม่าวควัน จนมองไม่เห็นแสงพระอาทิตย์ ชาวเมืองส่วนใหญ่พากันหลบหนีขนข้าวของออกจากเมืองกัน แต่ก็ยังมีชาวบ้านที่หลบอยู่ในอาคารหรือการเดินทางไม่ได้ ติดอยู่ในตัวเมืองอีกมากมาย ซึ่งผู้คนเหล่านี้ต้องจบชีวิตลงด้วยควันพิษที่มาจากภูเขาไฟและเถ้าถ่าน ที่พุ่งออกมาทับถมเมืองปอมเปอี สูงกว่า 6 เมตรนะคะ สุดท้ายเมืองทั้งเมืองก็จมหายไปในโคลนลาวา คาดกันว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ 2,000 คน จากหายนะทางธรรมชาติในครั้งนี้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ จะเป็นตลาดนะคะ เห็นไหมเนี่ยค่ะเนี่ยจะอาจจะเป็นหม้ออาหาร เนี่ยหม้อวงหม้อไวน์ทำนองนั้นแหละค่ะเนี่ย มีหินอ่อนด้วยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย สมัยนั้นยังมีอุตสาหกรรมทำจากไม้หม้อหินอ่อนด้วยนะคะ
ที่ใส่กับข้าว
เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นอย่างนี้ ที่อยู่อาศัยของประชาชนชาวเมืองเขา มันจะเป็นสี่เหลี่ยมห้องเล็กๆนะคะ เห็นว่ามีสองชั้น ตรงนี้ที่เป็นก้อนหินเห็นไหมคะ ก้อนหินจะแยกออกจากกันนะคะ เพราะว่าสมัยนั้นการ คมนาคมของเขาเนี่ยจะใช้รถม้านะคะ เห็นไหมคะ ตรงช่องนี้ก็คือเป็นที่ล้อรถม้าวิ่งผ่านนะคะ เห็นไหมคะ หลังฉากนั่นก็คือภูเขาไฟวิสุเวียสภูเขาไฟอันนั้นแหละที่มันถล่มเมืองปอมเปอีหายไปตั้ง 1,700 กว่าปีนะคะเนี่ยบรรยากาศเมืองปอมเปอี tourist เยอะแยะนะคะเนี่ย เหมือนกลับเข้าสู่สภาพเดิมแล้วค่ะ ตอนที่มี tourist เยอะก็เท่าๆนี้แหละค่ะเนี่ยค่ะ ที่อิตาลีเนี่ย high season ก็คือเริ่มเดือนเมษายน จบ 30 ตุลาคมค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัดนะคะ เป็นวิหารนะคะเนี่ย สมัยนั้นเขาคงจะนับถือ เทพเจ้าเห็นไหมคะเนี่ยเทพเจ้าอพอลโลเห็นไหมคะเนี่ย แต่ก่อนนะตรงนั้นก็จะเห็นเป็นแท่นวางอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยแท่นวาง หลังฉากก็จะเป็นภูเขาไฟวิสุเวียสนะคะนี่คือบรรยากาศใน กรุงปอมเปอีนะคะ มหานครที่ถูกทับถมใต้ฐานลาวาที่โดนภูเขาไฟวิสุเวียสนะคะ ระเบิดขึ้นมาท่วมทั่วเมืองเลย เนื่องจากผู้คนในเมืองปอมเปอีถูกเถ้าลาวาทับถมกันเป็นเวลานานหลายพันปีนะคะ นักโบราณคดีชาวอิตาลีเนี่ยทำให้ร่างกายยังคงสภาพเดิมคล้ายกับตอนที่เพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆ จึงคิดวิธีอนุรักษ์ผู้เสียชีวิตเอาไว้ โดยการเทปูนพลาสเตอร์เข้าไปในที่ช่องว่างระหว่างกระดูกกับเถ้าลาวาที่แข็งตัว ทำให้เราได้เห็นนาทีสุดท้ายของชาวปอมเปอีที่มีอิริยาบถต่างๆกันไปนะคะ ตรงนี้นะคะ รูปชายคนนี้เขาบอกว่าเป็นท่าอ้อนวอนขอพรพระเจ้านะคะ คือไหนๆก็จะตายแล้วก็เลยก้มหน้าขอพรให้พระเจ้าช่วยชีวิตด้วยเถอะ แต่อะไรก็ช่วยเขาไม่ได้เลยนะคะ เขาก็เลยตายในท่าแบบนี้สัญลักษณ์ว่า
นี่คือ
ตรงไปนี่จะมีหอนางโลมนะคะ เขาถึงบอกว่าอาชีพขายบริการมันมีมาพันๆปีแล้วนะคะ พื้นปูด้วยโมเสกเห็นไหมคะ มีลูกหมาเห็นไหมเจ้าของบ้านนี่เลี้ยงหมาแล้วหมาเขาตายก็เลย เป็นโมเสกรูปร่างหมาไว้เป็นที่ระลึก เนี่ยอันนี้ถือเป็นวิลล่าถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยของคนรวยของประชาชนชาวเมืองปอมเปอีนะคะ นี่คือกรุงปอมเปอีมหานครที่ถูกสาปใต้เถ้าถ่านลาวาถึง 1,700 กว่าปีนะคะ ถึงจะถูกรัฐบาลอิตาลีค้นพบนะคะ ซึ่งเขาถือว่าเมืองที่ร่ำรวยที่สุดในภาคใต้ในสมัยนั้นเลยนะคะ ท่านขาสำหรับ EP นี้เกี่ยวกับเมืองปอมเปอีนกขอจบเพียงแค่นี้นะคะ มาติดตามกันต่อไปนะว่าคราวหน้านกจะพาไปอยากรู้อยากเห็นอิตาลีที่ไหนอีก กดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจนะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ